ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ
เสียงประกาศจากกัปตันดังก้องไปทั่วห้องโดยสารของเครื่องบินลำยักษ์ พราว พราวฟ้ากุลธิดาวัย ยี่สิบสี่ ปี แอร์โฮสเตสสาวสวยผู้สดใสและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม กำลังเดินตรวจความเรียบร้อยของผู้โดยสารเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเครื่องขึ้น พราวเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและผู้โดยสารเสมอ โดยบุคลิกที่ร่าเริงและใจบริการของเธอ เธอรักงานบนท้องฟ้าแห่งนี้มาก เพราะมันทำให้เธอได้พบเจอผู้คนมากมายจากทั่วทุกมุมโลก และได้เห็นโลกในมุมที่แตกต่าง สวัสดีค่ะ พราวเอ่ยทักทายผู้โดยสารด้วยรอยยิ้มหวาน เมื่อเครื่องทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าพราวก็เริ่มต้นหน้าที่ของเธออย่างเต็มที่ เธอเดินเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มให้กับผู้โดยสารอย่างคล่องแคล่ว ท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามเบาๆ ในไฟลต์นี้พราวต้องทำงานร่วมกับกัปตันนนท์ นนทกรชันวิทย์ นักบินหนุ่มสุดหล่อผู้มีใบหน้าคมเข้ม ดวงตาฉายแววสุขุม แต่กลับดูเย็นชาเล็กน้อย เขาเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักบินและแอร์โฮสเตสว่าเก่งกาจในหน้าที่ แต่ก็เข้าถึงยาก และไม่ค่อยพูดจากับใคร พราวเคยเจอคุณกัปตันนนท์ในห้องนักบินบ้างเป็นครั้งคราว แต่ก็แทบไม่ได้คุยกันเลยนอกจากเรื่องงาน เธอมักจะเห็นเขามีสีหน้าจริงจังเสมอ และไม่เคยเห็นเขายิ้มให้ใครเลยแม้แต่ครั้งเดียว ในช่วงที่เครื่องบินกำลังบินอยู่ที่ระดับความสูงหนึ่งฟุต พราวต้องนำรายงานการบินไปให้คุณกัปตันนนท์ในห้องนักบิน เธอเคาะประตูห้องนักบินเบาๆ ก่อนจะเปิดประตูเข้าไป คุณกัปตันคะ นี่รายงานการบินค่ะ พราวพูดพลางยื่นแฟ้มรายงานให้เขา กัปตันนนท์หันมามองพราวดวงตาคมกริบของเขาสบตาเธออย่างนิ่งๆ ก่อนจะพยักหน้าเล็กน้อยและรับแฟ้มรายงานไป ขอบคุณครับ เขาตอบสั้นๆเพียงคำเดียว พราวรู้สึกประหม่าเล็กน้อย เธอไม่รู้จะพูดอะไรต่อดี เธอแอบชำเลืองมองเขา และเห็นว่าเขากำลังอ่านรายงานการบินด้วยสีหน้าจริงจัง วันนี้การบินราบรื่นดีนะคะ พราวเอ่ยขึ้นทำลายความเงียบ กัปตันนนท์เงยหน้าขึ้นมามองพราวอีกครั้ง ครับ เขาตอบสั้นๆเหมือนเดิม พราวถอนหายใจเล็กน้อย เธอรู้ว่าคงจะชวนเขาคุยได้ยาก เธอจึงตัดสินใจที่จะเดินออกจากห้องนักบิน ขอตัวก่อนนะคะคุณกัปตัน พราวพูดพลางโค้งตัวเล็กน้อย กัปตันนนท์พยักหน้าก่อนจะก้มหน้าลงไปอ่านรายงานต่อ พราวเดินออกมาจากห้องนักบินด้วยความรู้สึกที่ปนไปไป ทั้งเหนื่อยล้า ท้อแท้ และอับอาย เธอไม่เคยคิดเลยว่าการทำงานร่วมกับนักบินสุดหล่อคนนี้จะยากเย็นขนาดนี้ เธอเริ่มสงสัยว่าเธอจะสามารถทนทำงานกับคุณกัปตันนนท์ได้นานแค่ไหนกันนะ ตลอดไฟลต์พราวก็ยังคงทำหน้าที่ของเธออย่างเต็มที่ เธอบริการผู้โดยสารอย่างสดใสและเป็นกันเอง แต่ในใจก็แอบคิดถึงคุณกัปตันนนท์อยู่เสมอ เมื่อเครื่องลงจอดที่สนามบินปลายทาง พราวเดินผ่านห้องนักบิน และเห็นคุณกัปตันนนท์กำลังเดินออกมาจากห้อง เขาเดินผ่านเธอไปโดยไม่พูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียว ราวกับว่าเธอเป็นเพียงอากาศธาตุ พราวรู้สึกใจหายเล็กน้อย เธอไม่คิดว่าเขาจะเย็นชาได้ขนาดนี้ เธอได้แต่ถอนหายใจและเดินตรงไปยังประตูทางออก คืนนั้น พราวกลับมาที่ห้องพักของเธอด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้า เธอทิ้งตัวลงบนเตียงและคิดถึงคุณกัปตันนนท์ เธอรู้สึกว่าภายใต้ความเย็นชาของเขา เขามีอะไรบางอย่างที่น่าค้นหา และการพบกันบนความสูงหมื่นฟุตในวันนี้ ก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่คาดฝันสำหรับเธอ
หลังจาก flight แรกที่ได้ทำงานร่วมกับคุณกัปตันนนท์ พราวก็ยังคงต้องเจอเขาใน flight ต่อๆไปเสมอ เธอมักจะเห็นเขาในห้องนักบิน หรือไม่ก็เดินผ่านกันที่สนามบิน ทุกครั้งที่เจอกัน คุณกัปตันนนท์ก็ยังคงมีใบหน้าที่เรียบนิ่งและเย็นชาเหมือนเช่นเคย แต่พราวก็สังเกตเห็นว่า เขามักจะแอบมองเธออยู่เสมอ และบางครั้งก็มีรอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา เมื่อเธอทำท่าทางตลกๆ หรือเล่าเรื่องสนุกๆ ให้เพื่อนร่วมงานฟัง พราวเริ่มมีความรู้สึกดีๆ ให้กับคุณกัปตันนนท์อย่างช้าๆ เธอชอบที่จะเห็นเขาอยู่ในเครื่องแบบนักบิน ชอบที่จะเห็นเขาทำงานอย่างจริงจัง และชอบที่จะสัมผัสถึงความเงียบสงบที่แผ่ออกมาจากตัวเขา วันหนึ่ง หลังจากไฟลต์บินยาว พราวและเพื่อนร่วมงานกำลังนั่งทานข้าวเย็นกันที่ร้านอาหารในสนามบิน ทันใดนั้น คุณกัปตันนนท์ก็เดินเข้ามาในร้าน เขามาคนเดียวและเดินไปนั่งที่โต๊ะมุมหนึ่งอย่างเงียบๆ พราวลังเลเล็กน้อย ก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปหาเขา คุณกัปตันคะ ทานข้าวด้วยกันไหมคะ พราวถามด้วยความกล้าหาญ คุณกัปตันนนท์เงยหน้าขึ้นมามองเธอ ดวงตาของเขาฉายแววประหลาดใจเล็กน้อย ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณกัปตัน พราวไม่ย่อท้อ ทานข้าวคนเดียวมันเหงานะคะ คุณกัปตันนนท์มองพราวอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆ ก็ได้ครับ พราวรู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูก เธอเดินกลับไปที่โต๊ะของเธอ และบอกเพื่อนร่วมงานว่า คุณกัปตันนนท์จะมาทานข้าวด้วย เพื่อนร่วมงานของพราวต่างพากันอึ้งและแซวพราวกันยกใหญ่ ตายจริง คุณพราวทำอะไรกับคุณกัปตันคะเนี่ย เพื่อนคนหนึ่งแซว พราวหน้าแดงด้วยความเขินอาย เธอเดินกลับไปที่โต๊ะของคุณกัปตัน และนั่งลงตรงข้ามเขา คุณกัปตันอยากทานอะไรคะ พราวถามอย่างเป็นกันเอง คุณกัปตันนนท์มองเมนูเล็กน้อย ก่อนจะสั่งอาหาร พราวก็สั่งอาหารของเธอเอง และเริ่มทานข้าวอย่างอร็ดอร่อย คุณนี่ทานเก่งจังเลยนะครับ ไม่เหมือนแอร์โฮสเตสคนอื่นเลย พราวหัวเราะ ก็พราวเป็นคนง่ายๆค่ะ บทสนทนาเล็กๆ น้อยๆ ในช่วงทานข้าวกลางวันทำให้พราวได้รู้จักคุณกัปตันนนท์มากขึ้น เขาไม่ได้เย็นชาอย่างที่เธอคิด แต่เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง และไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกเท่านั้น เขาเล่าถึงความกดดันในการทำงานในตำแหน่งนักบิน และความเหงาที่ต้องเจอในแต่ละวัน บางที ผมก็รู้สึกเหนื่อยนะครับ คุณกัปตันนนท์พูด แต่ผมก็ต้องพยายามเข้มแข็ง เพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนมั่นใจ คำพูดของคุณกัปตันนนท์ทำให้พราวรู้สึกสงสารเขาอย่างประหลาด ภายใต้ภาพลักษณ์ของนักบินผู้แข็งแกร่ง เขาก็เป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องแบกรับความรับผิดชอบมากมาย หลังจากวันนั้น คุณกัปตันนนท์ก็มักจะทานข้าวกลางวันกับพราวเสมอ บางครั้งก็สั่งอาหารมาทานด้วยกัน และบางครั้งก็ทานข้าวกล่องที่พราวทำมาให้ วันหนึ่ง พราวทำคุกกี้มาให้เพื่อนร่วมงาน เธอแอบนำคุกกี้ไปวางไว้บนโต๊ะของคุณกัปตันในห้องนักบินด้วย คุกกี้ของพราวเองค่ะ พราวพูดเมื่อคุณกัปตันมองมาที่เธอ ลองชิมดูนะคะ คุณกัปตันนนท์มองคุกกี้เล็กน้อยก่อนจะหยิบขึ้นมาชิม เขายิ้มเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่แทบจะมองไม่เห็น แต่ก็เป็นรอยยิ้มที่ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา โดยไม่รู้ตัว พราวเห็นรอยยิ้มนั้น เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสว่างไสวขึ้นมาทันที เธอรู้ว่าความสดใส ความเปิ่น และรอยยิ้มจริงใจของเธอกำลังละลายกำแพงน้ำแข็งในใจของคุณกัปตันนนท์ลงอย่างช้าๆ การพบกันบนเครื่องบินในแต่ละไฟลท์และความบังเอิญที่ได้เจอกันนอกเวลางานทำให้ความผูกพันของพราวกับคุณกัปตันนนท์ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ แต่มั่นคง
ความสัมพันธ์ของพราวกับคุณกัปตันนนท์พัฒนาไปอย่างช้าๆ แต่ก็มั่นคง คุณกัปตันนนท์ไม่ได้เย็นชาเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว แต่กลับกลายเป็นคนที่คอยดูแลและใส่ใจพราวเสมอ คุณพราวไม่สบายหรือเปล่าครับ คุณกัปตันนนท์ถามขึ้นในไฟลท์หนึ่ง เมื่อเห็นว่าพราวมีอาการไอเล็กน้อย พราวพยักหน้า นิดหน่อยค่ะคุณกัปตัน คงเป็นหวัดค่ะ คุณกัปตันนนท์เดินออกไปจากห้องนักบินพักหนึ่ง ก่อนจะกลับเข้ามาพร้อมกับยาแก้ไข้และน้ำอุ่นแก้วใหญ่ ทานยานี่ซะ แล้วก็พักผ่อนให้เยอะๆนะครับ คุณกัปตันนนท์พูด พลางวางยาและน้ำลงบนโต๊ะของพราว ถ้าไม่ไหวก็บอกนะครับ ผมจะบอกหัวหน้าให้ พราวตาโตด้วยความประหลาดใจ เธอไม่คิดว่าคุณกัปตันนนท์จะใส่ใจเธอขนาดนี้ ขอบคุณมากนะคะ คุณกัปตัน คำพูดของคุณกัปตันนนท์ทำให้พราวรู้สึกอบอุ่นในใจอย่างประหลาด เธอรู้ว่าเขาไม่ได้เย็นชาอย่างที่ทุกคนคิด เขาเพียงแค่ไม่ค่อยแสดงออกเท่านั้น หลังจากนั้นคุณกัปตันนนท์ก็ดูเหมือนจะอ่อนโยนกับพราวมากขึ้น เขาเริ่มพูดคุยกับเธอมากขึ้น ถามไถ่เรื่องทั่วไปบ้างเป็นครั้งคราว บางครั้งก็แอบมีรอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา เมื่อเธอเล่าเรื่องตลก หรือทำท่าทางเปิ่นๆ เพื่อนร่วมงานของพราวต่างพากันแปลกใจกับการเปลี่ยนแปลงของคุณกัปตันนนท์ คุณพราวคะ คุณทำอะไรกับคุณกัปตันคะเนี่ย เพื่อนคนหนึ่งกระซิบถามพราวในไฟลท์หนึ่ง คุณเขาดูเปลี่ยนไปมากเลยนะ พราวหัวเราะ พราวไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ไม่จริง พี่ไม่เคยเห็นคุณกัปตันยิ้มเลยนะ จนกระทั่งคุณพราวเข้ามานี่แหละ นี่มันอะไรกันเนี่ย พราวแอบยิ้ม เธอรู้ว่าความพยายามของเธอกำลังสำเร็จผล กำแพงน้ำแข็งในใจของคุณกัปตันนนท์กำลังละลายลงอย่างช้าๆ วันหนึ่ง ในช่วงพักเครื่องที่ต่างประเทศ พราวต้องไปเดินซื้อของที่ระลึกที่ตลาดท้องถิ่น คุณกัปตันนนท์เสนอตัวไปเป็นเพื่อน คุณอยากไปไหนก็บอกนะครับ คุณกัปตันนนท์พูด ผมจะไปเป็นเพื่อน พราวรู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูก เธอไม่คิดว่าเขาจะชวนเธอไปเดินเล่นด้วย พวกเขาเดินเลือกซื้อของที่ระลึกกันอย่างสนุกสนาน คุณกัปตันนนท์มักจะแนะนำสินค้าที่น่าสนใจ และคอยดูแลพราวไม่ให้คลาดสายตา คุณกัปตันคะ คุณกัปตันนี่เหมือนพ่อเลยนะคะ พราวแกล้งแซว คุณกัปตันนนท์หัวเราะเบาๆ ผมก็แค่เป็นห่วงคุณ คำพูดของคุณกัปตันนนท์ทำให้พราวรู้สึกอบอุ่นในใจ เธอรู้ว่าเขาเป็นห่วงเธอมากแค่ไหน ในคืนนั้น คุณกัปตันนนท์ชวนพราวไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารบรรยากาศดี ร้านอาหารนั้นเงียบสงบและโรแมนติก เป็นใจให้ความรู้สึกของทั้งคู่ชัดเจนยิ่งขึ้น คุณพราวครับ คุณกัปตันนนท์เอ่ยขึ้นหลังจากที่ทานข้าวกันเสร็จ ผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณ พราวหันมามองเขา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสัย อะไรคะ ผมรักคุณนะคะพราว คุณกัปตันนนท์พูดด้วยน้ำเสียงจริงจังและมั่นคง ผมรู้ว่าผมอาจจะดูเป็นคนเย็นชาและไม่ค่อยแสดงออก แต่ผมรักคุณจริงๆครับ คำว่ารักที่ออกมาจากปากของคุณกัปตันนนท์ทำให้โลกทั้งใบของพราวหยุดหมุน เธอไม่คิดว่าเขาจะบอกรักเธอ ความรู้สึกตื้นตันใจเอ่อล้นขึ้นมาในอก ฉันก็รักคุณค่ะ คุณกัปตันนนท์ พราวตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ น้ำตาแห่งความสุขไหลลินลงมาอาบแก้ม คุณกัปตันนนท์ยิ้มกว้าง เขาดึงพราวเข้ามาโอบกอดอย่างอบอุ่น พราวซบหน้าลงกับอกของเขา รับรู้ถึงจังหวะการเต้นของหัวใจของเขาที่เต้นรัวไม่แพ้เธอ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาในชีวิตผม คุณกัปตันนนท์กระซิบเบาๆ คุณทำให้ชีวิตผมมีสีสันมากขึ้นเยอะเลย ฉันก็ต้องขอบคุณคุณกัปตันเหมือนกันค่ะ คุณกัปตันทำให้ฉันได้รู้จักความรักที่แท้จริง ความรักของพวกเขา เริ่มต้นขึ้นบนความสูงหมื่นฟุต เหนือเมฆา และตอนนี้ก็ได้เชื่อมหัวใจของทั้งคู่ไว้ด้วยกันแล้วค่ะ
หลังจากที่พราวและคุณกัปตันนนท์ตกลงคบกันอย่างเป็นทางการ ชีวิตของทั้งคู่ก็เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น คุณกัปตันนนท์ไม่ได้เย็นชาเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว เขากลายเป็นคนรักที่แสนดี และคอยดูแลเอาใจใส่พราวในทุกๆเรื่อง ส่วนพราวเองก็ยังคงเป็นแอร์โฮสเตสสาวสดใส และเป็นคนรักที่น่ารักสำหรับคุณกัปตันนนท์ คุณกัปตันคะ วันนี้คุณกัปตันอยากทานอะไรคะ พราวถามในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังเดินทางไปสนามบิน คุณกัปตันนนท์ยิ้ม คุณอยากทานอะไรก็ทานเถอะครับ คำพูดของคุณกัปตันนนท์ทำให้พราวรู้สึกอบอุ่นในใจอย่างประหลาด เธอรู้ว่าการที่ได้เห็นเขายิ้มและหัวเราะนั้น เป็นสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุด ความรักของพราวและคุณกัปตันนนท์ไม่ได้มีเพียงแค่ความหวานชื่น แต่ยังมีความเข้าใจและสนับสนุนซึ่งกันและกันในทุกเรื่อง คุณกัปตันนนท์สนับสนุนพราวในอาชีพแอร์โฮสเตสของเธอเสมอ และมักจะให้กำลังใจเธอ เมื่อเธอต้องเจอกับความเหนื่อยล้าจากการทำงาน คุณพราว พักผ่อนให้เยอะๆนะครับ คุณกัปตันนนท์พูดในวันหนึ่ง เมื่อเห็นพราวกลับมาจากการบินที่ยาวนาน เดี๋ยวผมจะนวดให้ พราวซบหน้าลงกับอกของคุณกัปตันนนท์ เธอรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างบอกไม่ถูก เธอรู้ว่าเธอโชคดีแค่ไหนที่มีผู้ชายดีๆแบบเขาอยู่เคียงข้าง ในทางกลับกัน พราวก็พยายามเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพนักบินมากขึ้น เธอสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับการบิน เครื่องบิน และการทำงานในห้องนักบิน คุณกัปตันคะ เครื่องบินลำนี้บินได้นานแค่ไหนคะ พราวถามในวันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังดูสารคดีเกี่ยวกับการบิน คุณอยากรู้ก็ดีแล้วครับ เขาพูด พลางอธิบายเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการบินให้พราวฟังอย่างละเอียด ความใกล้ชิดที่เพิ่มขึ้นทำให้พราวได้เห็นมุมที่อ่อนโยน และเห็นอกเห็นใจผู้อื่นของคุณกัปตันนนท์มากขึ้น เขาเป็นคนทุ่มเทให้กับงาน และรักคนที่เขารักมาก วันหนึ่ง มีนักข่าวแอบถ่ายรูปพราวกับคุณกัปตันนนท์ขณะที่พวกเขากำลังเดินจับมือกันอยู่ที่สนามบิน ภาพนั้นถูกนำไปตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ข่าวซุบซิบ ทำให้เรื่องราวความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ถูกเปิดเผย บริษัทเรียกพราวกับคุณกัปตันนนท์มาคุยทันที เพราะกฎของบริษัทห้ามไม่ให้พนักงานคบกัน โดยเฉพาะในสายการบินคุณกัปตันนนท์รับผิดชอบทุกอย่าง และบอกว่าเขาจะลาออกจากงานเพื่อให้พราวไม่ถูกลงโทษ คุณกัปตันคะ อย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ พราวร้องไห้โฮ พราวไม่ต้องการให้คุณกัปตันต้องเสียสละเพื่อพราว คุณกัปตันนนท์จับมือของพราวไว้แน่น ไม่เป็นไรครับพราว ผมรักคุณ และผมจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ คำพูดของคุณกัปตันนนท์ทำให้พราวรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างบอกไม่ถูก เธอไม่เคยคิดว่าเขาจะกล้าหาญและเสียสละขนาดนี้
แต่ในขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียด ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทก็เข้ามา และประกาศว่า พวกเขาจะอนุโลมให้พราวกับคุณกัปตันนนท์สามารถคบกันได้ แต่มีเงื่อนไขว่าพวกเขาต้องรักษากฎระเบียบ และไม่ทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทเสียหาย พราวกับคุณกัปตันนนท์รู้สึกโล่งอกอย่างบอกไม่ถูก พวกเขาขอบคุณผู้บริหาร และสัญญาว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ความรักของพวกเขาแข็งแกร่งกว่าอุปสรรคใด ๆ และตอนนี้พวกเขาก็สามารถโบยบินบนฟากฟ้าไปพร้อมกันได้แล้ว
หลายปีผ่านไป พราวและคุณกัปตันนนท์ได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่นและสมบูรณ์แบบ พวกเขายังคงทำงานในสายการบินที่รัก คุณกัปตันนนท์ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้านักบิน และพราวก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน คุณกัปตันคะ วันนี้คุณกัปตันอยากทานอะไรคะ พราวถามในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังเตรียมตัวขึ้นเครื่องบิน คุณกัปตันนนท์ยิ้ม คุณอยากทานอะไรก็ทานเถอะครับ คำพูดของคุณกัปตันนนท์ทำให้พราวรู้สึกอบอุ่นในใจอย่างประหลาด เธอรู้ว่าการที่ได้เห็นเขายิ้มและหัวเราะนั้น เป็นสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุด ความรักของพราวและคุณกัปตันนนท์ไม่ได้มีเพียงแค่ความหวานชื่น แต่ยังมีความเข้าใจและสนับสนุนซึ่งกันและกันในทุกเรื่อง พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากันและเป็นกำลังใจให้กันเสมอ ในทุกๆวันที่บ้านของพวกเขาจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของลูกสาวตัวน้อย น้องเมฆที่น่ารักและสดใส เธอมีรอยยิ้มสดใสเหมือนแม่และความมุ่งมั่นเหมือนพ่อ น้องเมฆครับ มาช่วยคุณพ่อขับเครื่องบินหน่อยครับ คุณกัปตันนนท์เอ่ยชวนลูกชายตัวน้อย น้องเมฆวิ่งเข้ามาหาคุณพ่ออย่างรวดเร็ว และนั่งลงข้างๆเขาอย่างตั้งใจ คุณกัปตันนนท์สอนลูกชายเกี่ยวกับเครื่องบินและการบินเสมอ ทำให้เขาดูเหมือนจะเป็นนักบินตัวน้อยในอนาคต พราวกับคุณกัปตันนนท์ยังคงทำงานในสายการบินเดียวกัน และบางครั้งพวกเขาก็ได้ขึ้นบินในไฟลท์เดียวกันด้วย ทำให้พวกเขามีโอกาสได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันบนท้องฟ้าเสมอ คุณกัปตันคะ พราวมีความสุขจังเลยค่ะ พราวพูดในไฟลท์หนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังยืนอยู่ข้างกันในห้องโดยสาร มองออกไปนอกหน้าต่างที่เต็มไปด้วยก้อนเมฆสีขาวนวล คุณกัปตันนนท์โอบไหล่พราวเบาๆ ผมก็มีความสุขเหมือนกันครับพราว พวกเขาได้เรียนรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานะหรือกฎระเบียบใดๆ แต่มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจที่จะรัก และอยู่เคียงข้างกันเสมอ ในวันครบรอบแต่งงาน สิบ ปี คุณกัปตันนนท์พาพราวไปดินเนอร์ใต้แสงจันทร์บนดาดฟ้าของตึกสูงแห่งหนึ่ง เป็นสถานที่ที่สามารถมองเห็นเครื่องบินที่กำลังทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้อย่างชัดเจน พราวครับ คุณกัปตันนนท์พูดพลางจับมือของพราวเบาๆ พี่มีความสุขมากเลยนะครับ ที่ได้อยู่กับพราวแบบนี้ พราวซบหน้าลงกับอกของคุณกัปตันนนท์ พราวก็มีความสุขเหมือนกันค่ะคุณกัปตัน พี่จะรักคุณตลอดไปนะครับ คุณกัปตันนนท์สัญญา ไม่ว่าเราจะบินไปที่ไหน ผมจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ พราวเงยหน้าขึ้นมองคุณกัปตันนนท์ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความรัก พราวก็รักคุณค่ะคุณกัปตันนนท์ ความรักของพวกเขาเป็นเหมือนบทเพลงที่ไม่มีวันลงจอด เป็นบทเพลงที่ยังคงบรรเลงอยู่บนฟากฟ้าและในใจของทั้งสองดวงตลอดไป พราวและคุณกัปตันนนท์ใช้ชีวิตคู่ด้วยความรัก ความเข้าใจ และความสุขที่ไม่มีวันจบสิ้น พวกเขาได้เรียนรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงนั้น สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ แม้กระทั่งบนความสูงหมื่นฟุต และมันจะแข็งแกร่งกว่าอุปสรรคใด ๆ เรื่องราวของรักคุณเท่าฟ้า แอร์โฮสเตสกับนักบิน ได้กลายเป็นบทเพลงแห่งความรักที่ไพเราะและอบอุ่น บทเพลงที่บรรเลงอยู่บนฟากฟ้า และในใจของพราวกับคุณกัปตันนนท์ตลอดไป